สมรภูมิไอเดีย ปีที่สี่แล้วนะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดียนะคะแน่นอนค่ะอยู่กับดาวแล้วก็คุณ
อ่านี่
อะไรอ่ะพี่เอกพิธีกรคู่เขาเข้ารายการแล้ว
ก็น้องเนี่ยเสียงมหาชนเขาน่ารักมากเลยก็เลยอยากจะแจกดอกไม้ให้กับน้องๆเขาเพราะว่าน้องๆเขาเนี่ยมาจากโรงเรียน วัดทองสวนทองศรีวิทยาคารท่าเย้
ว่าแต่ว่าเนี่ยอะไรเนี่ยเอาดอกไม้อะไรมาเยอะแยะไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะเนี่ย
ก็ดอกกุหลาบอย่างนี้เอาพี่ดุ๊กพูดถูกนะครับทำประโยชน์ได้อีกก็อย่างดอกกุหลาบเนี่ยเราก็ไปอ่างอาบน้ำก็เปิดน้ำให้เต็มปุ๊บแล้วก็เอาดอกกุหลาบมาโรยแล้วเราก็ลงไปแช่
อ๋อนี่ลงอ่างอาบน้ำแบบที่ว่าปกตินอนคาอยู่บนใบบัวพวกกบพวก
ด็อกเตอร์พี่ดุ๊กเขาว่าหนูเป็นกบมา
เขาไม่ได้ว่ากบเขา
เหมือนเหรอด็อกเตอร์
ไม่ได้ว่าเป็นกบ
เป็นอะไรครับ
คางคก
หนักกว่าอีก
ใจเย็น
เข้าเรื่องกันนะคะที่พูดวันนี้ดอกไม้เนี่ยหมายถึงว่าดอกไม้เขาเอาน้ำมาน้ำของดอกไม้อะมา
น้ำดอกไม้แล้วก็ไม่บอกนี่อ่ะพี่ต้องถือทีครับนี่ไงน้ำดอกไม้
เอ้า เออเออพี่เอกแต่ว่ามีข้าวเหนียวไหม
พอกัน
กะทิราด
ทั้งคู่เลยทั้งพิธีกรคู่ทั้งกูรูดิฉันเป็นไปหมดเลยนะคะวันนี้พูดถึงดอกไม้แล้วก็น้ำดอกไม้หมายถึงว่าน้ำที่คั้นจากกลีบดอกไม้
พูดเป็นเล่น
อร่อยด้วยแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะเราไปพบกับเครื่องดื่มสมุนไพรที่ผลิตจากดอกไม้ท้องถิ่นค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา นี่ค่ะคือน้ำดอกไม้ที่พูดถึงคือน้ำที่สกัดมาจากดอกไม้จริงๆคือเรานำดอกไม้มารับประทาน
น่าสนใจ
ใช่ไหมคะถามน้องๆเลยดีกว่ามีแนวคิดหรือจุดประกายปิ๊งไอเดียขึ้นมายังไงทำไมถึงเอาดอกไม้มาคั้นน้ำ
ในปัจจุบันนั้นนะครับ ผู้ประกอบการระดับที่ชุมชนเนี่ยได้นำดอกไม้มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเครื่องดื่มสมุนไพร
อย่างดอกกุหลาบอย่างเงี้ยดอกเข็มดอกบัวอย่างเงี้ย
ดอกเข็มทำได้ด้วยเหรอครับ
ดอกเข็มตอนเป็นเด็กเคยดึงเกสรออกมาดู
มันหวาน
ใช่ค่ะเหมือนกันเลยใช่กินได้ค่ะแล้วก็อย่างกุหลาบเราก็จะแบบทอด กุหลาบทอด
ชุบแป้งทอดใช่ค่ะแล้วดอกบัวล่ะคะ
ดอกบัวเป็นยาแพทย์แผนไทยค่ะก็คือบำรุงหัวใจอะ
สกัดอะไรยังไงทำไมมันต้องมีเครื่องมือเยอะขนาดนี้
อ่าเริ่มแรกนะครับเราก็จะนำดอกไม้
อันนี้ดอกอะไร
เป็นดอกดารา
ดารา
ดารานะครับอ๋อหน้าตามอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมดอกดารา
พืชเดียวกันกับพวกขิงข่าจะมีกลิ่นฝาดๆเป็นเฟื่อนนิดนึงนะคะแต่ว่าใช้พวกน้ำตะลิงปิงในการตัดรสในการทำพันธุ์นาหลานะคะ
น้ำอะไรนะครับ
มีตะลิงปิงเปรี้ยวๆ
นั่นหมายความว่าน้ำดาราอันนี้เนี่ยไม่ใช่ดาราล้วน
ๆค่ะก็คืออย่างอัญชันก็จะมีในพวกน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะซึ่งมีมากอยู่ที่อัมพวาค่ะต้นมะพร้าว
คือทำไมทำไมต้องไปเกี่ยวกับอัมพวา
เออทำไม
ก็คือ อยากส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้แล้วก็คือที่อัมพวาก็คือดอกไม้เขาจะแบบให้เน้นปลอดสารพิษ
ปลูกแบบไม่ได้ไม่ใช้
คือสรุปคือน้องๆเนี่ยเขาวิจัยให้ใช่ไหมครับแล้วก็ให้
เกษตรกร
เกษตรกรที่นู่นเนี่ยเอาไปต่อยอดทำเป็นอาชีพ
เอาดาหลามาแล้วไง
ดาหลา
ก็คือเอาดาหลาตรงนี้นะครับมามาต้มครับผมสกัดด้วยน้ำร้อนหาสารต้านอนุมูลอิสระครับ
เอากินแล้วไม่แก่เลยลดชะลอความแก่
ชะลอความแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจองหมดเลยนะพวกเนี้ยเหมา
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่ชิมไปนิดเดียวนี่ขอหมดขวดเลย
จากนั้นเราก็จะนำสารสกัดจากดอกมากรองครับผม
อันนี้คือวิธีการทดลองแต่ไม่ใช่วิธีทำใช่ไหม
ครับเป็นวิธีการทดลอง
ทดลองว่าเขาจะมีสรรพคุณอะไรอ่ะพอได้มาอย่างนี้แล้วไงต่อ
ในนี้แล้วเราก็จะนำการปิเปตสารโดยเราจะมีสาร ดี พี พี เอส นะครับสาร ดี พี พี เอส ของเรานี้จะมีลักษณะเป็นสีม่วงครับ
อ๋อค่ะ
ถ้ามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในดอกไม้ที่เราต้องการวิเคราะห์หามันก็จะเปลี่ยนจากสีม่วงกลายเป็นสีอื่นนะครับ
และที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยอันไหนมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะสุด
ก็คือเป็นน้ำอัญชันค่ะ
อัญชันเหรอ
นี่เดี๋ยวของ
ดอกบัวค่ะดอกบัวก็มีค่ะบำรุงหัวใจด้วยค่ะแต่ละดอกเราจะเทสโดยทำสี่รสชาติก่อนแล้วก็ให้ผู้บริโภคสามร้อยคนในการทดสอบอะค่ะเราก็เลือกรสชาติที่ดีที่สุด
และตอนนี้เรามีน้ำอะไรบ้างครับ
มีน้ำกุหลาบอัญชันดาหลาเข็มบัวค่ะ
เอกดูพี่สาวขึ้นไหมคะ
ว่ายัง ยัง
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องทำซ้ำได้ แล้วต้องสามารถกลับไปปรับปรุงวัตถุดิบได้
ครับ
เราบอกได้ไหมว่าไอ้แต่ละประเภทเนี่ยที่มันมีอนุมูลอิสระแตกต่างกันเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะก็คืออย่างดารามันก็มีสาหร่ายสายพันธุ์แต่มันก็จะมีสายพันธุ์ที่กินได้แล้วก็กินไม่ได้อย่างกุหลาบอย่างเงี้ยค่ะก็คือกุหลาบชนิดอื่นเราไม่กินแต่ว่ากุหลาบมันเรากินอยู่แล้วเราก็ใช้ ก็คือไม่เอา
กุหลาบเราเคยไปทอดกรอบกินได้อยู่แล้วครับ
แต่บางสายพันธุ์ทานไม่ได้นะ
ทานไม่ได้ค่ะ
โอ้ยนี่ต้องระวังนะครับต้องเน้นนิดนึงนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นพอรู้สึกนี้ปุ๊บก็ไปเอาดอกไม้มาต้มกันหมด
ก็คือต้องเป็นการศึกษามาด้วยว่าดอกไม้ชนิดไหนทานได้ไม่มีพิษหรือบางชนิดก็ทานไม่ได้นะคะอร่อยค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าการเพิ่มรายได้ที่สำคัญนะคะช่วยเสริมสร้างสุขภาพด้วยนะคะใครสนใจอยากจะไปทำตามนี่ปรึกษาพวกเราได้เลยไหม
ได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยที่นี่บ้านสมเด็จเลยนะครับนี่
ค่ะขอบคุณนะคะเครื่องดื่มสมุนไพรผลิตจากดอกไม้นะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาตบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ เยี่ยมยอดค่ะรับประทานน้ำกันไปเป็นเรียกว่าเรียกน้ำย่อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรายังคงมีอาหารสูตรเด็ดไอเดียประยุกต์ธรรมชาติมาเป็นเมนูให้กับคุณผู้ชมได้ลองชิมอีกด้วยนะคะส่วนจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวกลับมาชิมด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ขอทานน้ำดอกกุหลาบก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
ครับ